ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกอั่งเปาอีกแล้วนะทุกคนสำหรับคนที่อยากรับนะดูคลิปนี้ให้จบนะมีวิธีการรับมีวิธีการกรอกด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรับเป็นอั่งเปานะครับตรงนี้ผมก็แจกบ่อยนิดนึงนะตรงนี้โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาหาเงินกันก่อนนะครับเกมที่ผมจะมาเล่นนะครับก็จะเป็นเกม
Okay.
เจ้าเหมียวล่ารางวัลนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะกดหาเงินก่อนนะเดี๋ยวผมก็จะสุ่มสักประมาณสิบห้าครั้งนะทุกคนถ้าได้เท่าไหนเดี๋ยวผมก็จะแจกเท่านั้นนะครับทุกคนตรงนี้ สำหรับคนที่ชวนเพื่อนแล้วไม่ได้นะครับ สามารถ กดที่อั่งเปาของผมได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกเพื่อนๆนะตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดสิทธิ์นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆสิบห้าครั้งนะครับมาดูกันว่า เราจะได้กี่บาทแล้วเพื่อนๆจะ ได้กี่คนกันแน่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดสุ่มไปเลยนะครับทุกคน อ่ะตรงนี้นะสำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้นะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับใต้ล่างคลิปมีลิงก์อยู่นะครับมีลิงก์อยู่นะเผื่อคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็สามารถกดเล่นได้เลยนะ อ่ะตอนนี้นะครับเรากดสุ่มไปแล้วนะ เราได้สองบาทนะครับเราได้สองบาทนะ โอเคนะครับกดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เกมนี้นะครับก็เล่นได้จริงนะครับผมก็ถอนมาเยอะแล้วนะทุกคนผมก็ถอนมาเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็มาแจกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับทุกคน บางคนชวนเพื่อนไม่เคยได้สักทีนะครับหรือไม่เคยชวนเพื่อนได้ผมก็จะมาแจกเพื่อนๆละกันนะ ตอนนี้เราเหลืออยู่สิบสามสิบนะทุกคนสิบสามสิบนะ เราได้แต่สองนะทุกคนไม่รู้เป็นไรนะทุกคน ไม่รู้เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวกดต่อไปเลยนะครับทุกคนกดต่อไปเลยนะครับ ใครได้เคยร้อย ร้อยบาทบ้างนะทุกคนใคร ที่จับได้ร้อยบาทก็เม้นด้วยนะครับตัวนี้ผมไม่เคยได้นะทุกคนเผื่อคนโชคดีละกันนะคนที่ได้ก็บอกเม้นหน่อยนะครับว่ามีเทคนิคอะไรนะ ที่สามารถกดได้ตอนนี้เราได้ห้าคอยแล้วนะครับ ห้าคอยนะ ตอนนี้เราเหลืออยู่อีกประมาณสิบครั้งนะครับ โอเคนะครับกดหยุดไปเลย เราได้แต่สองบาทนะไม่รู้เป็นไรนะทุกคนเราได้แต่สองบาทนะครับเหลืออีกประมาณเก้าสิบนะครับทุกคนเก้าสิบนะครับในการ สุ่มนะครับ ตอนนี้เราได้สองบาทมาอีกแล้วนะทุกคนตอนนี้เรามีเงินอยู่ยี่สิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวเราก็กดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่ะหมุนมาเลยนะผมคิดว่าน่าจะได้สิบบาทอ่ะผมเดาคิดว่านะ อือหือได้สองบาทอีกแล้วนะครับ โอ้โหทุกคน เราดวงไม่ดีเลยนะครับ วิธีการรับอั่งเปานะทุกคนวิธีการรับอั่งเปานะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับก็จะเขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปานะครับเดี๋ยวก็จะมี choice ให้เพื่อนเลือกสี่ choice นะครับถ้าใครเลือกถูกก็สามารถรับอั่งเปาไปเลยนะทุกคน ตรงนี้นะผมก็บอกไว้เลยนะเผื่อคนที่อยากรับนะ ก็เป็นกติกาเดิมนะครับเผื่อคนที่เคยดูมาแล้วก็สามารถกดรับได้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูก็ดูให้จบนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะตรงนี้เราเหลือประมาณหกสิบนะทุกคนหกสิบนะ อืม ตอนนี้เราได้สามสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับ สามสิบเอ็ดบาทนะ โอเคหมุนไปเลยนะทุกคนกดหมุนไปเลยนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะ เราได้สิบบาทแล้วนะทุกคนเราเหลืออยู่ประมาณสี่สิบนะครับ สี่สิบนะ ถ้าเพื่อนได้หนึ่งร้อยผมก็จะแจกหนึ่งร้อยไปเลยนะบวกกับตัวเดิมด้วยอีกสี่สิบก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับโอเคมาดูกันว่า อีกสามครั้งนะทุกคนว่าเราจะได้อะไรนะครับ อือหือได้ห้าบาทนะครับโอเคกด ต่อไปเลยนะครับทุกคนกดสุ่มต่อไปเลยนะครับตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ สองครั้งนะครับทุกคนเหลือสองครั้งนะครับ มาลุ้นดูเราจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ อีกหนึ่งครั้งนะทุกคนมีอยู่สี่สิบแปดบาทนะครับมีอยู่สี่สิบแปดบาทแล้วนะตอนนี้มาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะแจกเหมือนเดิมนะทุกคนกติกาเดิมเหมือนเดิมเลยนะสำหรับคนที่อยากรับแล้วกันนะ โอเคโอ้โหเราได้สิบบาทนะครับเราได้สิบบาท เดี๋ยวผม อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะมันเป็นเลขคู่นะทุกคนเราต้องให้ได้ หกสิบบาทนะครับเราถึงจะสามารถถอนได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวสุ่มให้ละกันนะทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะ โอเคนะครับเราได้ หกสิบสามบาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดถอนไปเลยนะทุกคนกดถอนไปเลยนะครับสำหรับคนที่อยากรับก็สามารถกดรับได้เลยนะ หรือใครที่อยากเล่นก็กดใต้ล่างคลิปเลยนะเผื่อคนที่อยากเล่นนะโอเคนะครับกดถอนไปแล้วนะมาดูกันว่ามันจะเข้าไหมนะทุกคน โอเคนะครับมันก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหกสิบบาทนะครับ หกสิบบาทนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมก็จะสร้างอั่งเปากันเลยนะครับ สร้างอั่งเปากันก่อนนะไหนอั่งเปาวะ อืม อ่ะอยู่ตรงนี้นะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะแจกหกสิบบาทนะครับตามที่ สุ่มได้ยี่สิบครั้งนะครับเดี๋ยวผมก็ใส่จำนวนคนเข้าไปนะครับเดี๋ยว แจกประมาณอืม เท่าไหร่ดีวะ ประมาณ ห้าสิบคนแล้วกันนะครับห้าสิบคนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวกดสร้างไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างไปแล้วนะเป็น อั่งเปานะครับ หกสิบบาทนะครับแจกห้าสิบคนนะสำหรับคนที่อยากรับก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะก็มีวิธีการรับในคลิปอยู่นะผมก็แทรกเข้าไปในนั้นนะทุกคนสำหรับคนที่อยากรับแล้วกัน ผมจะไม่ ทิ้งลิงก์ไว้นะไว้ในแสดงความคิดเห็นนะเพราะมันหมดเร็วมากเลยนะ หมดเร็วมากสำหรับคนที่กดดูวิธีการรับก็กดดูอยู่นั่นแหละนะทุกคนแต่ก็ได้วิธีการรับแล้วนะทุกคนกดไปที่แสดงความคิดเห็นแล้วมันก็หมดไปเลยนะทุกคนตรงนี้มันไม่ยุติธรรมกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดยืนยันไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวกดคัดลอกไปเลยนะครับโอเคนะครับก็ตามนี้นะวิธีการรับนะสำหรับคนที่อยากรับนะครับผมก็จะแจกสุ่มเป็นบางคลิปนะครับทุกคนบางคลิปนะครับตรงนี้โอเคสำหรับคนที่อยากติดตามก็ใต้ล่างคลิปมีปุ่มติดตามอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใต้ล่างคลิปกันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ